หนึ่งช้อนแกงเหมือนกัน นี่ผมเอาไว้ใช้ในสวนเนี่ยฉีดพ่นเลยนะครับหนึ่งถึงสองวันอาการเขียวจะเห็นฉีดให้ทั่วต้นนะลำต้นทั้งกิ่งทั้งก้านใบมันเริ่มมีอาการเขียวไม่สม่ำเสมอได้เร็วจริงๆนะครับมันจะเขียวขึ้นทันตาเห็นเลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้ก็มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของวิชาการเกษตรกันอีกแล้วเนาะวันนี้มาเจอในเรื่องของพริกใบเหลือง แก้อย่างไรเนาะใครเคยเป็นบ้างพริกใบเหลือง ผมว่าต้องมีแหละเนาะสำหรับสายปลูกพริก ใบเหลืองมีจะมีอยู่สามสาเหตุด้วยกันนะครับหนึ่งสาเหตุคือการขาดน้ำขาดน้ำมาหล่อเลี้ยงทำให้พืชขาดน้ำก็เกิดอาการใบเหลือง สองเกิดจากใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปก็เกิดอาการใบเหลือง สามเกิดจากพืชสังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับก็เกิดอาการใบเหลืองเนาะยังไม่รวมกับการใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะถ้าใส่ปุ๋ยมากเกินไปใบมันจะร่วง เนาะส่วนวิธีการแก้ปัญหาพืชใบเหลืองนะครับ เบื้องต้นผมจะแนะนำวิธีการเบื้องต้นก่อน ให้เพื่อนๆไป ใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมาเพื่อจะดูว่าปากใบของเราเนี่ย เนี่ยเนี่ยปากใบเนี่ย บริเวณสีเขียวเนี่ยมันยังปกติดีหรือเปล่า มันสามารถจะดูดกับคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ได้ได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไปลองใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสร็จแล้วมันไม่หายก็ต้องมาใช้อีกหนึ่งวิธีนะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแก้ปัญหาใบเหลืองกับประเภทของต้นพริกกันนะครับไปไปดู มานี่นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์สีแดงหรือว่าจุลินทรีย์ก๊าซไข่เน่านะครับได้มาจากการทำของการนำไข่ไข่ไก่ เนาะมาทำการหมักกับน้ำน้ำเปล่า แล้วก็มันจะเกิดสีแดงแบบนี้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าก๊าซไข่เน่าตัวนี้มีประโยชน์อย่างไรกับใบพืช มันจะไปเปิดรูรับใบไปเปิดรูรับแสง เปิดปากถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเปิดปากเราให้กว้างขึ้น มันสามารถที่จะหายใจเข้าหายใจออกได้นะครับมามาดูวิธีการใช้งานกันส่วนใครอยากจะเห็นวิธีการทำ ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ผมทำลงไปหลายคลิปแล้ว ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงวันนี้จะใช้ในน้ำอัตราส่วนอยู่ที่น้ำครึ่งลิตรนะครับ จะฉีดแค่ต้นต้นเดียวพอ หนึ่งช้อนแบบนี้ใส่เข้าไป ตัวต่อไปนะถ้าเราเปิดปากใบเสร็จแล้วนะครับเราก็เติมน้ำตาลเข้าไปตัวน้ำตาลประเภทไหนที่จะมีโมเลกุลขนาดเล็กที่สุดก็คือน้ำตาลที่ได้จากเครื่องดื่มชูกำลังเนาะ ใช้น้ำตาลที่ได้จากเครื่องดื่มชูกำลัง หนึ่งช้อนแกงเหมือนกัน นี่ผมเอาไว้ใช้ในสวนเนี่ย ใส่เพียงแค่นี้เนาะเอ้ยตัวหนึ่งเป็นสารจับใบไม่ใช่เป็นสไลด์นะครับ เหยาะลงไปนิดเดียวพอ อืมเท่านี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม ง่ายไหมง่ายนะ วิธีการทำ ฉีด วันสองวันเห็นผลชัดเจนนะครับ เห็นผลชัดเลย ใบมันจะเริ่มมีอาการเขียวขึ้นมา แต่ถ้าฉีดสูตรนี้เข้าไปใบมันยังไม่เขียว ให้ไปสังเกตดูถ้าเราปลูกพริกในกระถางกระถางที่มันไม่ไม่ไม่มีการระบายน้ำหรือว่าอย่างที่ผมปลูกในกล่องโฟมเมื่อกี้ ให้ไปสังเกตดูที่รากเนาะว่ารากเขาน้ำเขาไหลซึมตลอดหรือเปล่าหรือว่าน้ำขังถ้าน้ำขังก็จะอาจเกิดจากน้ำขังก็ได้เนาะอ่ะพอทำการละลายเสร็จแล้วต่อไปผมก็จะนำมากรองนะครับ เพื่อมันจะได้ไม่ตันหัวฉีดของเรา วิธีการกรองก็ง่ายๆเลย น้ำอัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรนะ ใส่เข้าไป เนี่ยเสร็จแล้วง่ายๆเองนะครับต่อไปผมก็ใช้เป็นสเปรย์ฟอกกี้แบบนี้ สามารถฉีดพ่นได้พืชทุกประเภทนะครับ พืชที่มีอาการต้นเหี่ยวใบเหี่ยวยอดเหี่ยว ไม่มีการแทงยอดเนาะ แต่สาเหตุหลักๆคือใบเหลืองเนาะวิธีการแก้ปัญหาก็นำส่วนนี้ไปใช้ดู เนี่ยเสร็จแล้วไปเรามาฉีดพ่นกัน แก้ปัญหาพืชใบเหลืองแก้ปัญหาพริกใบเหลืองฉีดพ่นด้วยตัวฮอร์โมนของเราตัวนี้เลยไปลุยพริกมีอาการใบเหลืองใบจุดแบบนี้นะครับนำตัวฮอร์โมนของเราชุดนี้ มาฉีดพ่นเลยนะครับ หนึ่งถึงสอง วันอาการเขียวจะเห็นจะเห็นชัดเลยนะครับ หนึ่งถึงสอง วัน พืชเอ้ย หนึ่งถึงสอง วันพริกของเรามันจะเขียวใบเขียวขึ้นทันทีนะครับ ง่ายมาก ฉีดให้ทั่วต้นนะลำต้นทั้งกิ่งทั้งก้าน เพราะว่าส่วนส่วนที่มันเป็นสีเขียวก็คือส่วนที่สังเคราะห์แสงนะครับส่วนที่มันเป็นสีเขียวทุกอย่างมันจะมีรูรับใบรูรับอาหารเนาะเราฉีดตัวน้ำยาของเราเข้าไปแบบนี้ เข้าไปอย่างนี้ เนี่ยหนึ่งถึงสองวันนะครับเขาจะมีอาการเขียวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วพืชประเภทอื่นนะพี่ฉีดได้ไหมฉีดได้นะครับ ผักชีอย่างเงี้ยถ้าใบเกิดมีอาการใบจุด ประเภทของสีเขียวประเภทของใบอ่ะถ้าเพื่อนสังเกตว่าใบมันเริ่มมีอาการเขียวไม่สม่ำเสมอ เขียวมีอาการเขียวจุดนะครับ ทำสูตรฮอร์โมนตัวนี้ไปใช้ดูเนาะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เร็วจริงๆนะครับมันจะเขียวขึ้นทันตาเห็นเลยอ๋อวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกคนที่คนใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของพวกเราเนาะพวกเราคุยภาษาเกษตรเราคุยภาษาเดียวกันนะครับมีปัญหาเรื่องอะไรก็พิมพ์มาปรึกษากันได้เนาะในกลุ่มของพวกเราจะมีแต่เกษตรกรที่ เขาเจอปัญหาแล้วก็ทำการ แก้ไข จนเห็นผลเรียบร้อยแล้วเนาะจะมาตอบคำถามให้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ